ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีทางช่องมาวินนำเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีท่านผู้ชม FC ทั่วโลกเลยนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ ก็สิพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามต่อขอโชคลาภนำจิ้งจกสองหางนะครับท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่แล้วบ่ได้ถ่ายทำ บ่ได้ลงคลิปเนาะครับ บ่ได้ขอโชคขอลาภนำจิ้งจกสองหาง จิ้งจกสองหางถ้าขอมานี่ เข้าแทบซุงวดเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อนะครับ ตามต่อขอโชคลาภกับจิ้งจกสองหาง เพราะว่าพอผมจะได้ถ่ายทำขอโชคลาภนำจิ้งจกสองหางมื้อนี้เนาะครับ ผมฝันเกี่ยวจิ้งจกนะครับ ฝันเกี่ยวคือจั่งเพิ่นอยากให้โชคให้ลาภนี่แหละ ในความฝัน บัดนี้ผมก็มาเอะใจว่า เออ งวดที่แล้วบ่ได้ถ่ายจิ้งจก บ่ได้ถ่ายจิ้งจกสองหาง แสดงว่าเพิ่นอยากให้โชคอยู่ แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายลงคลิปนะครับท่านผู้ชม ผมก็เอาขึ้นหิ้งไว้อย่างดี บ่ได้ งวดหั้นบ่ได้ไปรบกวนจิ้งจกเพิ่น งวดนี้นะครับก็มาขอจิ้งจก ขอโชคขอลาภของงวดวันที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 นะครับ
ค่ะ
มื้อนี้เป็นวันพระนะครับ เป็นวันพระใหญ่นะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ เดี๋ยวไปตามต่อขอโชคลาภ ไปจุดธูปเทียนกราบไหว้นะครับ ขอจิ้งจก ขอโชคนำจิ้งจกสองหางนำกันนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ อ๋อค่ะ ก็สิได้ นี่มาวินเพิ่นเสี่ยงทายธูปเนาะ
ครับ สาธุ เด้อ พญาจิ้งจกสองหางเอ้ย
ขอโชคขอลาภ
ท่านจะให้โชค ให้โชคให้ลาภ สามโตตรงๆ ของงวดวันที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 กะให้เด้งใส่มือ ให้จิ้งจกหยิบใส่มือผู้ข้าเลยเด้อ เลขธูป อธิษฐานหยิบ สาธุ
หยิบมาแล้วเนาะค่ะ ธูปเสี่ยงทายของจิ้งจกสองหางเนาะค่ะ เดี๋ยวสิได้ เฮ้ย หยิบไปปัก สามตัวตรงๆ แถมหมด
ไปนะครับ เดี๋ยว
เทียได้ตั้งสองตัวเนาะ
เดี๋ยวกลับกล้องไปทางพุ้นเนาะ ไปเบิ่งจิ้งจก
เนี่ยค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะได้จุดธูปกราบไหว้เนาะนะครับ
ค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวจุดธูปบอกกล่าว
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปจุดธูปนะครับ บอกกล่าวแล้วก็ขอโชคขอลาภนำพญาจิ้งจกสองหางนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ
ขอสามตัวตรงๆ ปังๆ เลยเด้อ พญาจิ้งจกงวดนี้ งวดของวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นี้เนาะค่ะ ให้เพิ่นได้เฮฮาอีกเนี่ย คือเที่ยเข้าแต่สองตัวแม่นบ่
แม่น
งวดนี้ขอสามตัวตรงๆ เลย ปังๆ ดังๆ เลย
มีงวดหนึ่งที่เข้าสามตัวเนี่ยก็ 272 บ่
แม่น
เนี่ยนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ
272
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ อะอิ อะมะ อะมะ อะอิ อะอิ อะหัง อะมะ สวาหะ เอหิ อะมะปิ ยะทิตา มานีมานะ นะมะ พะทะ เมื่อว่าคาถาแล้วต้องทำเสียง สาธุเด้อ พญาจิ้งจกเอ้ย มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อยคนมีเส้น <coughs> ก็ได้มาสักการะกราบไหว้เพื่อขอโชคขอลาภนำพญาจิ้งจก ซึ่งเคยให้โชคให้ลาภถืกเมื่อมาหลายงวด งวดนี้ก็เป็นงวดวันที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ตรงกับวันศีลใหญ่พอดี ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี ลูกหลานจึงได้มาขอโชคขอลาภนำพญาจิ้งจก ขอให้พญาจิ้งจก สร้างปาฏิหาริย์โดยการให้โชคให้เลขตรงๆ สามโตปังๆ ของงวดวันที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับเอฟซีทางบ้านทุกท่านทุกคน ให้ได้โชคได้ลาภนำกันสู่ผู้สู่คนด้วยเทอญ สาธุ
สามตัวดังๆ ปังๆ เลยเด้อ พญาจิ้งจก พญาจิ้งจกสองหางเนาะ
แม่น สาธุ เดี๋ยวก็สิพาท่านผู้ชมนะครับ มาเบิ่งเลขอยู่โตพญาจิ้งจกว่าเพิ่นเปลี่ยนไปบ่ คือในจังหวะที่รอเลขธูปเนาะ
แม่นค่ะ รอเลขธูป
ว่าธูปไหม้บ่ทันเบิด <coughs> นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ดูตัวเลขที่ตัวพญาจิ้งจกสองหางนะครับ ซึ่งเป็นจิ้งจกมงคลนะครับ จิ้งจก <coughs> เพิ่นให้โชคให้ลาภหลายครั้งหลายคราวแล้วนะครับงวดนี้
เขาจะตีหยังก่อน จิ้งจก จิ้งจกเป็นหยังก่อน
อ๋อ เที่ยวนั้นจิ้งจก จิ้งก็เจ็ด เห็นบ่ จิ้งจก 79 บ่ ตอนนั้น จิ้งจกสองหาง จิ้งจกสองหาง มันสองมันก็มีสองหางอยู่แล้ว จิ้งขี้เกียจเป็นเจ็ด แต่ว่างวดนี้เดี๋ยวมาเบิ่งอยู่โตนะครับ มาเบิ่งอยู่โตจิ้งจกเพิ่นว่าสิมีตัวเลขบ่ ไปนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูตัวเลขที่ตามตัวจิ้งจกนะครับ ว่าเพิ่นมีตัวเลขตัวใดมีการเปลี่ยนแปลงไปบ่เนาะครับท่านผู้ชม
ระหว่างรอเลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งตามจุดต่างๆ ของพญาจิ้งจกเนาะ ว่างวดนี้นะเพิ่นสิให้ตัวใด แต่ว่าเป็นไปได้ก็จะขอสามตัวพู้นแหล้ว สามตัวปังๆ เลยงวด พญาจิ้งจกสองหางเนาะค่ะท่านผู้ชม เบิ่งตามตัว เบิ่งเพิ่นสิให้ตัวใด
เดี๋ยวผมสิส่องลากยาวมาซะก่อนเนาะครับ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งตัวเลขนะครับ ว่าเห็นเป็นตัวใด เพิ่นให้ตัวใดนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเห็น เดี๋ยว ผมบ่แน่ใจอยู่หัวนะครับท่านผู้ชม บางหันเบิ่งบ่ทันชัดนะครับ ว่าเห็นเลขอยู่หัวจิ้งจกเป็นตัวใด เดี๋ยวมาเบิ่งคักๆ อีกนะครับ เอานะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นเป็นคือผมบ่ครับ เป็น 170 นี่ครับท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมครับ 170 นะครับ เดี๋ยวผมเอาธูปชี้เบิ่งนะครับ เลข 1 ตรงกลางเลข 7 มันนี่เป็น 0 เห็นไหมครับ แต่ว่า 0 นี่คล้ายๆ เป็นเลข 9 เห็นไหมครับท่านผู้ชม เป็น 1 เป็น 7 เป็น 0 แต่ว่า 1 นี่ 1 คล้ายๆ เลข 2 นะครับ 170 หรือ 179 หรือ 270 นะครับ แต่ว่าเบิ่งอยู่ปลายไปเห็นเป็นเลขอีกนะครับนี่ท่านผู้ชม เป็นคล้ายๆ เลข 9 เลข 2 ให้กันครับนี่ นี่ครับ เอาตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เห็นไหมครับ เป็น 170 โอ้ ชัดมากเลยครับ อยู่ปลายดั้งจิ้งจกนะเป็นเลข 9 หรือเลข 2 นั่นแหละครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตรงจุดอื่นเบิ่งนะครับว่าเป็นจั่งใด ตัวเลขบ่ ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็ตีเป็นตัวเลข เม้นเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชม ผมก็เห็นประมาณนั้นนะครับ อยู่ตรงหัว เดี๋ยวผมจะกลับด้านท้องให้เบิ่งนะครับท่านผู้ชม ดูที่ตรงท้องจิ้งจกว่ามีตัวไหนไหม อันนี้ดูตรงด้านหลังก่อนนะครับ
ส่วนหัวลงนี่กลับมาก็เห็น ลงไปเห็น
นะครับ นี่ 170 ก็ยังชัดคือเก่านะครับท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งด้านท้องนำกันนะครับทีนี้ เดี๋ยวกลับหงายท้องขึ้นดูว่า ด้านท้องมีตัวเลขไหมนะครับท่านผู้ชม กลับแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งด้านท้องนำกันนะครับทีนี้ อันนี้อยู่ตรงหม่องช่วงคางนะครับ คางหรือหัวจิ้งจก ก็จะไล่ลงไป ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับ แต่ว่าเห็น 3 นี่ครับท่านผู้ชม ตรงนี่ ตรงร่อง ผมเห็นเป็น 3 กับเลข 2 เป็น 523 หรือเปล่าครับท่านผู้ชม ไม่แน่ใจ แต่ผมเห็นนี่แหละครับ เห็นเป็น 523 อ่ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ว่าเลข 3 คล้ายๆ เลข 7 ด้วยครับท่านผู้ชม เป็น 527 หรือ 523 ก็ได้นะครับนี่ นี่ตรงท้อง ตรงท้องจิ้งจก ไล่ลงไปนะครับ ไล่ลงไปส่วนล่าง โอ้ ตรงนี้เห็นเป็น 58 85 ชัดมากเลยครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ 58 ใช่ไหมครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ส่องตามจุดต่างๆ ของจิ้งจกให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันนะครับท่านผู้ชม จิ้งจกเบิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ไปทีนี้ไปดูเลขธูปด้วยกัน โอ้ เลขนี้ยังงามเลยครับท่านผู้ชมเอ้ย เลขจิ้งจกเพิ่นให้ยังงามเลย ไป เดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับทีนี้ เลขธูปนะครับ เลขธูปเป็นเอียงๆ หล่นลงมานะครับ เป็น 275 นะครับท่านผู้ชม เลขธูป 275 เอ้า 275 ไปตรงกับเลขจิ้งจก ตรงอยู่เด้อครับท่านผู้ชม เลขอยู่ไอ้ส่วนท้องจิ้งจก ผมเห็นเป็นที่มีสอง มี 523 หรือ 527 นะครับท่านผู้ชม อ่ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม เลขธูปงามนะครับ 275 7 กับ 1 พี่น้องกันเด้อครับท่านผู้ชม 7 กับ 1 พี่น้องกันนะครับ ก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็ได้โชคได้ลาภแล้วนะครับ เลขธูป เลขตามจุดต่างๆ ของพญาจิ้งจกนะครับ ก็ได้เบิ่งได้เห็นกันแล้ว นี่ก็จะได้กราบลาแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรง โชคดี ร่ำรวยปังๆ กันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับช่องมาวิน Channel ป้าต้อยคนเดิม หนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแหล่คนเดิม อำพล Channel แล้วก็ป้าทิพย์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับเฮงๆ รวยๆ ของงวดวันที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ